สวัสดีครับนักศึกษาครับ วันนี้นะครับเรามาคุยกันถึงบทสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับนะครับวิชาคณิตศาสตร์ของเรานะครับบทสุดท้ายเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเบาๆสำหรับนักศึกษานะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใกล้ตัวมากด้วยเรื่องนี้ครูขอใช้ชื่อว่าเรื่องของวิถีชาวบ้านแล้วกันนะครับเป็นเรื่องที่ชื่อว่าความน่าจะเป็น เห็นไหมครับชื่อเรื่องใกล้ตัวนักศึกษาไหมครับเวลาที่คนเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเวลานักศึกษาจะทำอะไรสักอย่างนักศึกษาก็ต้องบอกว่า น่าจะเป็นน่าจะสำเร็จน่าจะได้น่าจะไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราลองมาศึกษากันว่าถ้าเป็นทางคณิตศาสตร์นะครับเราจะจำลองตรงนี้เป็นตัวเลขและการคำนวณให้กับนักศึกษาได้อย่างไรบ้างนะครับสำหรับความน่าจะเป็นนะครับมาเริ่มต้นกันเลยครับนักศึกษาครับ ความน่าจะเป็นนะครับในทางคณิตศาสตร์ความน่าจะเป็นหมายถึงอะไร ความน่าจะเป็นนะครับหรือภาษาอังกฤษนะ probability นะครับหมายถึงจำนวนจำนวนไอ้ตรงนี้คือนะครับการแสดงค่าเป็นตัวเลขนั่นเองนะ คณิตศาสตร์เราแสดงค่าเป็นตัวเลขหมดเลยนะครับคือตัวเลขหรือจำนวนนี่แหละครับที่แสดงให้ทราบว่า เหตุการณ์หนึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากหรือน้อยเพียงใดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขมากๆโอกาสเกิดก็ยิ่ง มากตัวเลขน้อยโอกาสเกิดก็ยิ่งน้อยนะครับเห็นไหมครับวิถีชาวบ้านมากเลยนะว่าเป็นยังไงนะครับเอาลองดูครับการคำนวณทางคณิตศาสตร์เราจะนะครับดำเนินการอย่างเป็นแบบแผนและขั้นตอนดังนั้นนะครับเราต้องรู้จักขั้นตอนกระบวนการซะก่อนนะครับสิ่งแรกที่นักศึกษาต้องรู้จักคือคำว่าการทดลองสุ่ม การทดลองสุ่มคืออะไร การทดลองสุ่มคือการกระทำที่ทราบผลทั้งหมดและที่อาจจะเกิดขึ้นว่ามีอะไรบ้าง แต่ไม่สามารถจะบอกได้อย่างถูกต้องแน่นอนว่าจะเกิดผลอะไร ฟังแล้วเหมือนจะงงๆเนาะทราบผลแต่ไม่รู้ว่าผลคืออะไร ตัวอย่างเช่นอะไรครับนักศึกษาครับ สมมตินักศึกษามีลูกเต๋าอยู่ลูกหนึ่งอ่ะนักศึกษามีลูกเต๋าอยู่ลูกหนึ่ง ถูกไหม อ่ะลูกเต๋าเนี่ยมันมีทั้งหมดหกหน้าถูกไหมครับมันก็มีแต้มหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรอย่างเนี้ยเป็นต้นนะครับนักศึกษาครับ นักศึกษารู้ไหมถ้านักศึกษาทอยลูกเต๋าลูกหนึ่งหน้าที่ออกนักศึกษาอาจจะออกเป็นหน้า หนึ่งก็ได้ถูกไหมหนึ่งอาจจะออกมาเป็นสองอาจจะออกมาเป็นสาม ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเท่าไหร่ครับถึงออกหน้าเป็นหก ถูกไหมครับ นี่ไงครับผลลัพธ์ที่นักศึกษาทราบว่ามันจะออกแน่นอนออกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ออกเป็นตัวอื่นได้ไหม ไม่ได้ไม่มีทางออกมาเป็นหน้าศูนย์ออกมาเป็นลักษณะเอียงข้างตะแคงข้างเป็นเจ็ด แปดเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่คืออะไรครับ ผลทั้งหมดที่เกิดขึ้นว่ามีอะไรบ้างในกรณีนี้มันคือหนึ่งถึงหก แต่นักศึกษาทราบไหมครับหลังจากโยนไปแล้วปุ๊บ จะออกมาเป็นเลขอะไร ไม่รู้จนกว่าจะได้ลองโยนจริงๆถูกไหมครับแต่ผลลัพธ์ที่ออกก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไม่มีทางเกินจากนี้แน่ๆเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับไม่สามารถบอกได้อย่างถูกต้องว่าจะเกิดผลเป็นอะไร นะครับแต่ผลต้องอยู่ในนี้แน่นอนลักษณะอย่างนี้เรียกว่าการทดลองสุ่ม นะครับการทดลองสุ่มเราต้องทราบนะว่ารูปแบบของคำตอบจะเป็นอะไร ถึงจะไม่รู้ ก็เถอะว่าเวลาทำจริงๆแล้วจะได้อะไรก็ตามนะครับอย่างนี้เรียกว่าการทดลองสุ่มนะครับทีนี้นะครับการทดลองสุ่มจะมาทำเป็นความน่าจะเป็นได้อย่างไรเอาลองดู นะครับโจทย์ที่นักศึกษาจะเจอบ่อยมากๆเลยก็คือรูปแบบที่ซ้ำและเห็นได้แน่ชัดอย่างเช่นโจทย์เหรียญ อ่ะตัวอย่างแรก จงเขียนผลที่อาจเกิดขึ้นได้ทั้งหมดในการโยนเหรียญที่เที่ยงตรง ไม่มีการโกงกันนะนะครับเหรียญเหรียญอะไรก็ได้เวลานักศึกษาโยนขึ้นไปปุ๊บมันออกมาไม่น่าอะไรครับไม่ออกเป็นหัว ก็ออกไปเลยครับก็ออกเป็นก้อยถูกไหม หัวกับก้อยเท่านั้น ในกรณีนี้นะครับในทางคณิตศาสตร์นะครับเนื่องจากว่านะครับคนคิดวิชาคณิตศาสตร์นี่นะไม่ใช่คนไทยนะครับจึงมีสัญลักษณ์นะครับเป็นภาษาอังกฤษแทนนิดนึงนะครับหัวจะแทนด้วยตัว h head นะครับ head ที่แปลว่าหัวเนี่ยตรงตัวเป๊ะเลย ส่วนก้อยจะแทนด้วยตัว t หรือ tail นะครับ tail ที่แปลว่าหางนั่นแหละครับก็คือก้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าให้หาการโยนหนึ่งเหรียญ และสองเหรียญตามลำดับ มีสองข้อให้หานะครับเพราะฉะนั้นลองดูอันแรกครับถ้านักศึกษามีแค่เหรียญเดียวครับ เพราะฉะนั้นการโยนนะครับรูปแบบที่จะเกิดเป็นอะไรได้บ้าง ไม่หัว ก็ออกเป็นอะไรครับ เป็นก้อยจริงไหม เพราะฉะนั้นนักศึกษามีทั้งหมดกี่แบบ เพียงแค่สองแบบเท่านั้นจบแล้วครับ ไม่หัวก็ก้อย ทีนี้ถ้านักศึกษามีสองเหรียญ นักศึกษามีสองเหรียญ ก็จะมีเหรียญที่หนึ่งกับเหรียญที่สองถูกไหมครับ เวลามีสองเหรียญรูปแบบการแจกแจงจะเริ่มยากขึ้นมานิดนึงนะครับการแจกแจงรูปแบบที่นักศึกษานะครับต้องทำให้ได้คือการแจกแจงที่เรียกว่าแผนภูมิต้นไม้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีสองเหรียญดูนะครับเหรียญแรกครับนักศึกษา การโยนเหรียญแรกนักศึกษาจะได้ไม่หัวก็ ก้อยจริงไหมครับ เอาละนะคุณจะสนใจอันแรกก่อนนะหัวนะ อันแรกเป็นหัวปุ๊บนักศึกษาพอโยนครั้งที่สอง ไอ้หัวเนี่ยครั้งที่สองมันก็เหรียญเดิมแต่มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นใหม่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นโอกาสเกิดขึ้นใหม่ครั้งที่สองอาจจะได้เป็นหัวก็ได้ หรืออาจจะยังได้เป็นก้อยก็ได้ ทีนี้เมื่อเรารวมวิธีการตรงนี้ถูกไหมครับครั้งแรกออกหัวครั้งที่สองออกหัวรูปแบบจึงกลายเป็น หัว หัว นะครับ ครั้งแรกออกหัวครั้งที่สองออกก้อยรูปแบบของนักศึกษาจะกลายเป็น หัว แล้วออกก้อย ทันไหมครับ แต่ยังไม่จบ ถ้าครั้งแรกออกหัวล่ะ ครั้งที่สองนักศึกษาบอกว่าเหรียญมันเที่ยงตรงมันจะออกเป็นหัวหรือเป็นก้อยใหม่ก็ได้เหมือนกับรีเซ็ตใหม่อีกรอบนึงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครั้งที่สอง ก็ไม่หัวก็ก้อย ดังนั้นเมื่อนักศึกษาลากตามเส้นตรงนี้ออกมาเห็นไหม จะออกเป็นก้อยหัว ครั้งแรกออกก้อยครั้งหลังออกหัว อีกอันหนึ่งลองดูครับเส้นนี้ก็สามารถเดินได้อีกถูกไหมครับ ก็ออกมาเป็นก้อยกับก้อย ทั้งหมดกี่แบบ สี่รูปแบบเห็นไหมครับหัวหัว หัวก้อย ก้อยหัวและก้อยก้อย ถูกไหมครับตรงนี้สองรูปแบบ ตรงนี้ สี่รูปแบบ ถูกไหมครับ นี่แหละคือการหาการทดลองสุ่มเห็นไหมครับว่ารูปแบบที่เกิดขึ้นมันแน่นอนนะครับทีนี้ครับ ในการหารูปแบบเราหารูปแบบได้แล้วนะครับว่ารูปแบบมันจะเกิดอะไรบ้างอันนี้นักศึกษาต้องทำให้ได้นะครับรูปแบบตรงนี้จะเกิดขึ้นซ้ำๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะของนะครับการทายตัวเลขถูกไหมครับลักษณะของการโยนลูกเต๋าการจับไพ่หยิบไพ่นะครับนักศึกษาลองเขียนแจกแจงเอานะนะครับแผนภูมิที่เกิดขึ้นมารูปร่างคล้ายต้นไม้จึงเรียกว่าแผนภูมิต้นไม้ในการแจกแจงนะครับทีนี้นะครับ เราจะมาดูคำต่อไปนะครับคำต่อไปที่เราจะพูดถึงคือคำว่าเหตุการณ์เหตุการณ์ เหตุการณ์หรืออีเวนต์นะครับ คืออะไรเหตุการณ์คือผลที่เราสนใจ เราสนใจอะไรก็คือเหตุการณ์นั้นถูกไหมที่ได้จากการทดลองสุ่ม ดังนั้นผลของมันจะต้องอยู่ในรูปแบบของการทดลองสุ่มเสมอ ถูกไหมครับอย่างเช่นเมื่อครู่นี้ถ้าเราโยนเหรียญสองเหรียญมันจะออกเป็นหัวกับก้อยก้อยหัวหัวหัวหรือก้อยก้อยเท่านั้นมันจะมีออกหัวและหนึ่งได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะเหรียญบาทไม่มีหนึ่งมีแค่หัวกับก้อยถูกไหมครับเพราะเหตุการณ์ที่เราสนใจเราสนใจอะไรจะถูกบันทึกเอาไว้ตัวอย่างเช่น ทอยลูกเต๋าสองครั้ง โดยหลังจากทอยแต่ละครั้งให้บันทึกแต้มที่อ่านได้ จงหา ผลทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ลูกเต๋า ทอยสองครั้ง ถูกไหมครับ นะ ผลทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นได้เป็นอะไร ผลของเหตุการณ์ที่จะออกหน้าเดียวกัน ผลของเหตุการณ์ที่ผลรวมของแต้มทั้งสองครั้งมากกว่าสิบ และผลของเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าจะออกแต้มหกอย่างน้อยหนึ่งครั้ง โอ้โหดูแล้วมากมายมหาศาลเลยนะครับ ทีนี้นะครับถ้านักศึกษาบอกว่าใช้วิธีเดิมนะลองดูนะครับผลทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นนักศึกษาครับ ดูอันแรกก่อนนะครับ โยนกี่ครั้งนะสองครั้งนะครับอาจจะวาดรูปไว้ดูก่อนอ่ะครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองลองดูนะครับ ครั้งที่หนึ่งในการโยนเนี่ย นักศึกษาอาจจะโยนได้อะไรบ้างครับแต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หกถูกไหมครับ พอโยนครั้งที่สองตรงนี้ก็สามารถ ได้แต้มตั้งแต่หนึ่งถึงละอีก ถึงหกอีกเหมือนกัน ถูกไหมครับครั้งที่สองก็จากหนึ่งถึงหกอีกเหมือนกันจนกระทั่งครั้งสุดท้ายคุณก็ยังมีโอกาสได้ตั้งแต่หนึ่งถึง หกจริงไหม โยนใหม่ครั้งที่สองถูกไหมครับแต้มที่ออกก็อยู่ในลูกเต๋าลูกนั้นแหละก็คือหนึ่งถึงหกถูกไหมครับ ทีนี้เราเริ่มเกิดเห็นปัญหาแล้ว แผนภูมิต้นไม้โอ้โหต้นใหญ่เริ่มเทิมเลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาอาจจะเขียนใหม่แบบแจกแจงก็ได้นะครับถ้าเขียนแบบแจกแจงโดยไม่ต้องพึ่งแผนภูมิต้นไม้ ลองทำดูนะครับนักศึกษาครับ ครั้งแรกโยนได้แต้มหนึ่ง ครั้งที่สอง อาจจะได้หนึ่งก็ได้ หนึ่ง ครั้งที่สองอาจจะได้สอง หนึ่ง สามหนึ่ง สี่ หนึ่งห้าแล้วก็ หนึ่งหก ถูกไหมครับครั้งแรกได้หนึ่งครั้งที่สองได้หนึ่งครั้งแรกได้หนึ่งครั้งที่สองได้สองถูกไหมครับ แล้วมันก็มีรูปแบบอื่นต่อไปอีกครั้งแรกได้สองครั้งที่สองได้หนึ่งนะสอง สอง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก นะครับสาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หกอ่ะไล่ไปครับ สี่ หนึ่งอ่ะสี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก ถูกไหมครับห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้า แล้วก็ห้า หก หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้าแล้วก็หก หก ครบหรือยัง ครบแล้วนะครับโยนทั้งหมดมีกี่รูปแบบเนี่ย ตรงนี้หกรูปแบบถูกไหมครับตรงนี้ก็อีกหกรูปแบบเพราะฉะนั้นมันจะเป็นตารางพอดีถูกไหมครับทั้งหมด สามสิบหกรูปแบบเลยทีเดียวเห็นไหม ลูกเต๋าสองลูกนะครับ มีทั้งหมดตั้งสามสิบหกรูปแบบ นะครับครูจะไม่ชี้โพงให้กระรอกนะครับแต่นักศึกษาน่าจะรู้ว่าลูกเต๋าทำอะไรได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าโอกาสเกิดมัน เยอะมากนะครับตั้งสามสิบหกวิธีนะครับอันนี้คือโจทย์ข้อแรกเองนะครับนักศึกษาครับ ดูโจทย์ครับข้อที่สองครับคำถามที่เขาถามคือ ผลของลูกเต๋าที่จะออกหน้าเดียวกันเห็นไหมครับหน้าเดียวกัน ผลทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นสามสิบหกนะครับพอออกหน้าเดียวกันครับนักศึกษามาดูครับที่เราแจกแจงไว้เมื่อครู่นี้ ออกหน้าเดียวกันคือครั้งแรกหนึ่งครั้งที่สองก็หนึ่ง ครั้งแรกสองครั้งที่สองก็สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้าและหก หก เห็นไหมครับรูปแบบพวกนี้นะครับพันออกหน้าเดียวกันมีทั้งหมดกี่อันครับนับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หกเห็นไหมครับก็คือ หกแบบ ถูกไหมครับ ต่อมาครับ ผลรวมของแต้มทั้งสองครั้งมากกว่าสิบ นะครับที่นักศึกษาต้องบวกเลขกันให้เร็วหน่อยนะครับ มากกว่าสิบมีกี่ตัวเอ่ย ตรงนี้ดูตัวที่มากที่สุดหนึ่งบวกหกได้เจ็ดเองยังไม่เกินถูกไหมครับคำถามเขาถามว่าให้ได้มากกว่าสิบ สิบไม่ได้นะต้องมากกว่าสิบเท่านั้นนะ พันมากกว่าสิบครับตัวไหนบวกกันแล้วได้มากกว่าสิบบ้าง ห้ากับหกบวกกันได้สิบเอ็ดเนี่ยมากกว่าสิบถูกไหมครับ หกกับห้าก็ได้ หกกับหกก็ได้ คุณถามว่าหก สี่ได้ไหม ไม่ได้นะครับมันได้สิบพอดีโจทย์ถามมากกว่าไม่ใช่มากกว่าหรือเท่ากับดังนั้นมากกว่าสิบมีแค่กี่อันครับ มีแค่ สามตัว มากกว่าสิบมีทั้งหมดสามตัว ถูกไหมครับสามเหตุการณ์ สุดท้ายครับ ผลของเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าจะออกแต้มหก อย่างน้อยหนึ่งครั้ง ออกหกอย่างน้อยหนึ่งครั้งแสดงว่าถ้ามีหกเราเอาหมดถูกไหมครับออกหกอย่างน้อยหนึ่งครั้งมีอะไรบ้างครับลองดูครับ ออกหกครับหนึ่ง ออกหกครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็ สิบเอ็ด ถูกไหมครับพันรูปแบบก็เป็นหนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หกถูกไหมครับหก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้าแล้วก็หก หกทั้งหมด สิบเอ็ดรูปแบบถูกไหมครับดูเหมือนจะ ลำบากนิดนึงนะครับในการที่ต้องนั่งไล่แจกแจงนะครับแต่นะครับลองเขียนเป็นตารางแยกออกมาดูนะครับมันมีหลายวิธีในการแยกแยะมากเลยนะครับทีนี้นักศึกษาในระดับนี้ เราเรียนแค่การแจกแจงก่อนครูจะยังไม่สอนให้ลึกไปกว่านั้นเพราะลึกกว่านั้นคือการคำนวณซึ่งนักศึกษาจะเจอในระดับมัธยมปลายต่อไปนะครับ ทีนี้ครับโจทย์ลูกเต๋าเป็นโจทย์ที่เอามาออกกันบ่อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อครู่นี้นะที่ครูแจกแจงให้ดูจำไว้นะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สามไปเรื่อยๆจนถึงหก หกนะครับเขียนตรงนี้ไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับ ทีนี้ต่อไปครับ พอมาเจอโจทย์ลูกเต๋าแล้วนะครับ รู้แล้วว่าเหตุการณ์คืออะไร นะครับรู้แล้วว่าการทดลองสุ่มทั้งหมดคืออะไรนะครับจะเริ่มเข้าสู่คำว่าความน่าจะเป็นเราจะเริ่มหาโอกาสแล้วนะโอกาสของเราที่จะเกิดสิ่งที่เราสนใจนะครับความน่าจะเป็นคืออะไรครับนักศึกษาครับ ในทางคณิตศาสตร์ความน่าจะเป็นคือ เราดูเฉพาะตัวเลขเห็นไหมครับเราบอกแล้วมันคือการแสดงจำนวน จำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจ นะครับหรือนะครับสิ่งที่เราต้องการอยากจะได้นี่แหละ ส่วนด้วยจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมด ทั้งหมดนี่คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ นะครับทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้อย่างเช่นเมื่อครู่นี้ลูกเต๋าโยนสองครั้งจะเกิดขึ้นได้ สามสิบหกแบบถูกไหมครับส่วนเหตุการณ์ที่เราสนใจสนใจอะไรล่ะสนใจให้ผลบวกมากกว่าสิบไหมสนใจให้ตัวเลขเหมือนกันหรือเปล่านี่คือเหตุการณ์ที่เราสนใจจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นมาดูตัวอย่างกันเลย ความน่าจะเป็น ในการโยนเหรียญสองอันหนึ่งครั้งแล้วได้หัวอย่างน้อยหนึ่งครั้ง นักศึกษาไล่มาเลยครับ โยนเหรียญสองอันเหรียญที่หนึ่ง เหรียญที่สอง ถูกไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นโยนเหรียญแรกอาจจะได้หัวหรือไม่ก็ก้อย พอโยนครั้งที่สองนะครับเหรียญที่สองถูกไหมครับก็อาจเกิดหัวก้อยขึ้นได้แบบนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับหัวกับก้อย รูปแบบจะมีทั้งหมดอยู่อะไรบ้างครับหัวหัว หัวก้อย ก้อยหัวแล้วก็ก้อยก้อย ความน่าจะเป็น ที่จะได้เลยครับความน่าจะเป็นในการได้หัวอย่างน้อยหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นจะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ความน่าจะเป็นจะเท่ากับ เหตุการณ์ที่เราสนใจคือได้หัวอย่างน้อยหนึ่งครั้งอันไหนมีหัวเอามาหนึ่ง สอง สามถูกไหม ได้หัวเอามาได้หัวเอามาได้หัวเอามาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคือสามถูกไหมเหตุการณ์ที่เราสนใจคือได้หัวอย่างน้อยคือหนึ่งครั้งคือสาม ส่วนด้วยเหตุการณ์หรือรูปแบบทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ ทั้งหมดมีโอกาสเกิดได้กี่รูปแบบ สี่รูปแบบ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ความน่าจะเป็นของข้อนี้จะเท่ากับสามส่วนด้วยสี่ อ่ะไม่ยากไม่ยากนะครับ เอาละ ตัวอย่างต่อไปครับ หลังแต่งงาน ดารินตั้งใจจะมีลูกสามคน ตั้งใจจะมีลูกสามคนนะ จงหาความน่าจะเป็นที่ลูกคนแรกเป็นผู้หญิง อันที่สอง ลูกคนแรกกับคนสุดท้องเป็นเพศเดียวกัน นี่ครับเห็นไหมใกล้ตัวไหมโอกาสที่จะเกิดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับในการหาความน่าจะเป็นแบบนี้ ต้องการจะมีลูกสามคน ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นต้องหาจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดให้ได้ก่อน ไล่ครับ ลูกคนที่หนึ่ง ลูกคนที่สอง ลูกคนที่สาม ลูกคนที่หนึ่ง เวลาตั้งครรภ์เสร็จปุ๊บนะครับคุณแม่เริ่มตั้งท้องนะครับคุณดารินเริ่มตั้งท้องก็เริ่มจะเดาแล้วว่าลูกข้างในท้องเป็นเพศอะไรนะครับเพราะฉะนั้น เดาได้กี่เพศสองเพศนะครับลูกในท้องได้สองเพศนะไม่ชายก็ต้องอะไรครับ ไม่ชายก็ต้อง หญิงถูกไหม ลุ้นเอาชายหรือหญิงสองเพศเท่านั้นถูกไหมครับ พอเวลาคลอดออกมาถึงค่อยทราบนะครับหรือไม่ก็อัลตราซาวด์ถึงจะทราบว่าเป็นเพศไหนถูกไหมครับแต่ทันทีที่ตั้งครรภ์ปุ๊บยังไม่รู้นะครับทันไหมครับเพราะฉะนั้น พอมีลูกคนที่สองก็ได้ลุ้นอีกแล้วครับว่าจะออกเป็นชายหรือหญิงถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ครั้งที่สอง นะครับ ถ้าลูกคนแรกเป็นชายครั้งที่สองก็ยังต้องลุ้นถูกไหมครับว่าเป็นชายหรือหญิง ถึงแม้จะลูกออกเป็นผู้หญิงก็ตามครั้งที่สองก็ยังต้องลุ้นอยู่ดีว่าเป็นชายหรือเป็นหญิงถูกไหมครับบังคับไม่ได้ ทำนองเดียวกันพอมีลูกคนที่สามก็ยังต้องลุ้นอีกครับ ว่าเป็นชายหรือเป็นหญิงเหมือนกันตรงนี้ครับก็ต้องลุ้นว่าชายหรือหญิง ตรงนี้ก็ต้องลุ้นอีกแล้วครับชายหรือหญิงเนาะ และตรงนี้ก็ต้องลุ้นว่าชายหรือหญิง จริงไหมครับ ได้ลุ้นสามครั้งเลยเพราะฉะนั้นรูปแบบนะครับของนะครับของการมีลูกของเขามีอะไรบ้าง รูปแบบแรกครับไล่ตามเส้นนี้นะครับเห็นไหมนักศึกษาครับลองไล่ตามเส้นตรงนี้มา ไล่ตามเส้นนี้มาปึ๊บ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 ไล่มาครับ แบบแรกคืออะไรครับชายชายชายอ่ะชายสามคนเลยครับชายล้วน ไล่ตามเส้นนี้ต่อมาครับตึ๊บตึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บมานี่ครับ ชาย ชายหญิงครับพี่ชายสองคนและน้องหญิงสุดท้องถูกไหมครับอ่ะไล่ตามนี้มานะครับเห็นไหมครับอ่ะไล่มานะครับช่วยครูไล่นะ ชาย หญิง ชาย ถูกไหมครับชาย หญิง หญิง ไล่มาตามตรงนี้ครับไล่มาตามตรงนี้บ้างครับ หญิง ชายชาย หญิง ชายแล้วก็หญิง ถูกไหมครับไล่มาตามเส้นข้างล่างครับเป็น หญิง หญิงแล้วก็ชายถูกไหมครับ สุดท้ายเป็นอะไรครับเป็น หญิง หญิงแล้วก็หญิงหญิงล้วนเลยถูกไหมครับ นับครับจะมีรูปแบบทั้งหมดกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด ดังนั้นรูปแบบทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้จะกลายเป็นแปด ทีนี้ครับเราลองมาหาสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ เขาหาความน่าจะเป็นที่ครับจงหาความน่าจะเป็นที่ ลูกคนแรกเป็นผู้หญิงนะลูกสาวจะได้ดูแลพ่อแม่ใช่ไหมครับเพราะความน่าจะเป็นที่ลูกคนแรกเป็นผู้หญิงครับดูลูกคนแรกหรือคนหัวปีเลยนะเป็นผู้หญิงมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ หนึ่ง สอง สามและสี่จริงไหม เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เราสนใจคือลูกคนแรกต้องเป็นลูกสาวเท่านั้นเป็นผู้หญิงเท่านั้นคือสี่ จากทั้งหมดเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้เท่าไหร่ครับ ครูนับแล้วนะ แปด เพราะความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้นจะเท่ากับนะครับตัดทอนเอาได้ครับเป็นหนึ่งส่วน สอง ไม่ได้ยากอะไรเลยจริงไหมครับต่อมาครับ ลูกคนแรก กับคนสุดท้องเป็นเพศเดียวกัน ไม่สนใจคนกลางนะครับเราสนใจแค่คนแรกกับคนสุดท้องนะครับดูนะครับเป็นเพศเดียวกันอ้าวนี่เพศเดียวกันไหมใช่แล้วครับหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ นี่ใช่ครับสองอันนี้อ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ อันนี้ใช่ครับเห็นไหมเป็นเพศเดียวกันสามแล้วนะครับอันนี้เพศเดียวกันไหม คนละเพศถูกไหมครับอันนี้เพศเดียวกันครับ ถูกไหมครับทั้งหมดมีอยู่กี่อัน ทั้งหมดมีอยู่สี่รูปแบบถูกไหมครับ จากทั้งหมดแปดรูปแบบซึ่งก็จะได้เป็นเท่าไหร่เหมือนกัน หนึ่งส่วนสอง เห็นไหมครับนี่คือลักษณะการคำนวณอย่างง่ายๆของความน่าจะเป็นใกล้ตัวมากๆเลยนะครับ แหมและจะพูดเรื่องความน่าจะเป็นขาดไม่ได้ขาดไม่ได้เลยกับเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดนะครับและเป็นเรื่องที่ลุ้นกันเดือนละสองครั้ง นะครับเดาออกแล้วสิว่าเรื่องอะไรครับมาลองดูครับนักศึกษาครับ ในปัจจุบันสลากกินแบ่งรัฐบาลได้จัดมีการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวสองตัวนี่นะเลขท้ายสองตัวออกหนึ่งรางวัล เลขท้ายสามตัวออกกี่รางวัลครับออกสี่รางวัล นะ บัญชาอยากรวยครับซื้อลอตเตอรี่มาหนึ่งใบ จงหาความน่าจะเป็นที่จะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว อันหนึ่งและอีกอันหนึ่งก็คือถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวอีกหนึ่งรางวัล นะครับ ลุ้นกันทุกครึ่งเดือนถูกไหมครับ ทีนี้ลองดูครับ ความน่าจะเป็นที่นักศึกษาจะถูกเป็นเท่าไหร่ เอาเลขท้ายสองตัวก่อนนะ นะครับเลขท้ายสองตัว เลขท้ายสองตัวนี้นะครับทำหลายคนวินเวียนกันมามากแล้วนะครับมีอยู่งวดหนึ่งนะครับถ้าครูจำไม่ผิดออกมาศูนย์ ศูนย์ นะครับมันความน่าจะเป็นลองดูนะโอกาสที่นักศึกษาจะถูกเป็นเท่าไหร่ พันก่อนอื่นนักศึกษาต้องบอกว่าถ้าเลขท้ายสองตัวตัวหน้านักศึกษาสนใจไหม ไม่สนใจขอให้เลขนะครับตัวท้ายตัวหน้าเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้แหละไม่สนใจขอให้ตัวท้ายสองตัวท้ายถูกเป็นพอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักศึกษาสนใจในการนะครับแจกแจงนะครับก็คือสองตัวท้ายนั่นเอง เพราะสองตัวท้ายมีเลขตั้งแต่เท่าไหร่บ้างครับ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตัวสุดท้ายคืออะไรครับ เก้าเก้า กี่ตัว อย่าอย่าอย่าตอบผิดนะครับไม่ใช่เก้าสิบเก้านะทั้งหมดเท่าไหร่ครับหนึ่งถึงเก้าสิบเก้าเนี่ยเก้าสิบเก้าตัวแน่ๆแต่มันรวมศูนย์ ศูนย์ไปด้วยจึงเป็น หนึ่งร้อยตัวทั้งหมดตรงนี้มันมีหนึ่งร้อยตัว ถูกไหมครับ แต่ แต่นักศึกษาครับรางวัลเลขท้ายสองตัวมีกี่รางวัล มีแค่รางวัลเดียว เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นที่นักศึกษาจะซื้อและถูก เป็นเท่าไหร่นะครับ เท่ากับ มีโอกาสถูกรางวัลเดียวครับจากทั้งหมดโอกาสหนึ่งร้อย หนึ่งส่วนร้อยเนี่ย เยอะไหมครับ เพราะนักศึกษาได้ ถูกหวยแล้วได้เท่าไหร่ อ่าเราไปตรวจสอบแล้วกันว่าได้เท่าไหร่คุ้มกันไหมลองดูนะครับทีนี้นะครับ ลุ้น ลุ้นต่อ นะครับ เอาเลขท้ายสามตัวบ้างโอ้ยเลขท้ายสามตัวออกทั้งสี่รางวัลโถโถโถมันมีโอกาสออกเยอะกว่าเพราะฉะนั้นลองลุ้นสามตัวดีกว่าดีกว่าไหมลองดูนะครับ นักศึกษาสนแต่ ตัวหน้าเท่าไหร่ไม่รู้ตัวท้ายสามตัวถูกก็จบขึ้นรางวัลได้แล้วได้เงินแน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับตัวท้ายเลขท้ายสามตัวมีอะไรบ้างครับ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์อันนี้ก็ถูกได้รางวัลนะครับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สองไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายเป็นเท่าไหร่ครับนักศึกษาครับ เก้า เก้า เก้าแน่นอนสามตัวถูกไหมครับเลขเด็ดเลขมงคลเลย ทั้งหมดมีกี่ตัวครับ ทั้งหมดถึงไหมหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ถึงเก้า เก้า เก้านะครับทั้งหมดก็ หนึ่งพัน ตัวพอดีเป๊ะเลย จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นถามว่าความน่าจะเป็นที่นักศึกษาจะซื้อถูกเป็นเท่าไหร่ครับ ความน่าจะเป็น นะคิดกันแล้วเครียดกันนิดนึงนะครับสี่ส่วนเท่าไหร่ครับ สี่ส่วน หนึ่งพัน โอ้โห ซื้อพันใบมันมีโอกาสถูกแค่สี่ใบเท่านั้นเองนะครับนะครับเรื่องความน่าจะเป็นนะครับนักศึกษาสังเกตไหมครับเป็นเรื่องที่บอกแล้วนะครับเป็นวิถีชาวบ้านจริงๆนะครับเวลาจะทำอะไรก็ตามถ้าเรารู้รูปแบบ ที่จะเป็นคำตอบอยู่แล้วนะครับนักศึกษาสามารถหาโอกาสที่นักศึกษาจะทำถูกทำได้ในสิ่งที่ต้องการนะครับอยากจะทำได้นะครับโดยใช้คณิตศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ไม่ใช่นะครับบางคนเอาไปจำสับสนกันนะ บางอย่างที่ต้องใช้ องค์ประกอบอื่นมาช่วยด้วยอย่างเช่นนะครับโอกาสที่สอบได้สอบตกบอกว่าเป็นครึ่งครึ่งไม่ใช่นะครับลักษณะอย่างนั้นไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอนมันขึ้นอยู่กับความพยายามด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเอามาปนกันนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้แน่นอนโดยไม่มีปัจจัยอื่นมาเกี่ยวข้องนะครับถึงจะใช้ความน่าจะเป็นได้ นะครับเอาละครับสำหรับบทสุดท้ายนะครับเราเบาๆกันนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับขอให้นักศึกษาทบทวนทุกบทเพื่อเตรียมตัวสอบนะครับปลายภาคต่อไปนะครับสำหรับเรื่องสุดท้ายนี้นะครับจบลงแต่เพียงเท่านี้และครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ